สวัสดีครับ เซลล์กล้านะครับผม จากเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ มารีวิวก่อนส่งมอบนะครับ ลูกค้าเพิ่นขอมานะครับ คุณพี่บัววันนะครับ คุณพี่บัววันเพิ่นซื้อเงินสดนะครับ ผ่าน ธ.ก.ส. นะครับ จัดส่งให้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ เพิ่นขอมาว่าให้ถ่ายให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นครับ เบิ่งของแถมก่อนเลยครับผม นี่ สองรถพ่วงนะครับ โอ้ย พร้อมใช้งานครับ อันนี้เป็นเครื่องล้างอัดฉีดนะครับ นี่ รับประกันให้นะครับ อันนี้คือบ่ทันได้แกะนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วเอาไปใช้แล้ว แกะแล้วมันใช้งานบ่ได้ ก็ค่อยถ่ายวิดีโอแล้วส่งมาให้เซลล์กล้าเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเคลมอันใหม่ให้นะครับ ในถุงนี้นะครับสิมีหยังแหน่ ก็มีกระบอกอัดจาระบี จาระบีนะครับ ประแจเลื่อนนะครับ พวกเกี่ยวกับปั๊มลม หัวเติม เกจวัด หัวเป่า สายลม ครบนะครับ ถังเติมน้ำมันก็มีนะครับ ย่อยโรตารี่ แล้ว <laughs> อยู่ข้างในอีกนะครับ <laughs> เบียร์ลีโอลังหนึ่งนะครับ อ้าว เบิ่งนำกันครับ รอบคัน ใบมีดนาซา โรตารี่ สยามอิมพลีเมนต์ครับ ต่อให้เรียบร้อยครับ พัดลมหลังคาก็มี โอ้ย บ่ฮู้ว่าเห็นบ่น้อ ย้อนแสงบ่ครับ แบบเนียนๆ เลยครับ เนียนกริบนะครับ คนต่อครับ ช่างปอดีเซลครับ ปอบรรลัยยนต์นะครับ <laughs> ผาน 5 นะครับ ผาน 5 นาซานะครับ ตัวนี้เป็น 36 แรงนะครับ เนี่ย มองจากมุมนี้สิเห็นชัดนะครับ พัดลม ซื้อเงินสดผ่าน ธ.ก.ส. นะครับ 585,000 บาทนะครับ นี่ครับ สายไฟเดินลงมานี่ลอดท้องไปนะครับ ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ย งามแฮง มาตรฐานคือเก่าครับ มาตรฐานคือเก่าครับ สายไฟก็ใส่ปลอกให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ กันมันแตะโค้งนะครับ มีฟิวส์มีหยังให้เรียบร้อยครับ เฮ็ดกะเฮ็ดโอเคอยู่ครับ สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวออกเดินทางมื้ออื่นเช้าครับ พ้อกันหน้างานพุ้นละครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ